คือว่า ฉัน แล้วก็เธอ พวกเรามา เป็นเพื่อนกันจะได้หรือเปล่านะ
เพื่อนงั้นเหรอ ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย นายแกล้งเธอตั้งแต่เด็กเลยนะ
นี่คือเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของเรา
ไงจ้าน้องสาว ดูมา ถ้าเธอเข้ากับคนอื่นไม่ได้ ทุกคนก็จะคิดว่าเธอน่ารำคาญ
เพื่อน
ล้อเล่นหรือเปล่า
ผมมันเลวที่สุดแล้ว จนอยากจะฆ่าตัวตายเลย อย่างน้อย ผมก็ไม่อยากทำให้เธอ ต้องร้องไห้อีก อย่า แล้วเจอกัน ใช่หรือเปล่านะ
วันนี้เธอผูกผมม้าเหรอ อ้าว ทำไมทำหน้าแปลกจัง
งั้นฉันไปก่อนนะ นิชิมิยะ
ฉันชอบเธอ
ซ้อนจักรยานกันเหรอ แลกไลน์กันมา
เอาจริงดิ
โซยะ เป็นเพื่อนกับคนอย่างฉัน
ขอโทษนะสำหรับเรื่องสมัยประถม
เธอเรียนภาษามือด้วยสินะ
นายเนี่ยเก่งจริงๆเลยนะ
ฉันจะไม่กลัวจนกว่าจะได้ลองเล่น
ขอบคุณนะอิคิดะ
มันช่างเป็นคำที่เรียบง่ายแท้ๆแต่ฉันดันบื้อไม่เข้าใจ ว่าแต่นิชิมิยะ ฉันน่ะโชโก คือว่านะนิชิมิยะ ฉันอยากช่วยเธอ ให้มีชีวิตอยู่ต่อไป